ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ที่พามาเที่ยวเมืองสาเกตนครนะครับ สาเกตนครหรือเมืองร้อยเอ็ด นี่ครับประตูทางเข้า นี่ก็เป็นหอโหวตนะครับ หอโหวตชาวร้อยเอ็ด คือสิ่งที่ชาวร้อยเอ็ดภูมิใจ ในประติมากรรมการก่อสร้าง ด้านหลังก็เป็นบึงพลาญชัย ทางเข้าบึงพลาญชัย เดี๋ยวหนุ่มทรงโจรคนร้อยเอ็ดจะพาเที่ยวครับ ด้านหน้าทางเข้าบึงพลาญชัยก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 6 ก็มีประชาชนมาออกกำลังกายนักเรียนนักศึกษานะครับมา พักผ่อนหย่อนใจ เป็นเมืองน่าอยู่มากนะครับความสะอาดเรียบร้อย เนี่ยเป็นทางเข้าบึงพลาญชัยนะครับ ความสะอาดสะอ้าน คือเป็นแลนด์มาร์ค อยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด นะครับมี ประชาชนมาพักผ่อนออกกำลังกายวันๆก็มีจำนวนมากนะครับ นะครับ มาถึงบึงพลาญชัยก้าวเข้ามาเราจะ ด่านแรกก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลหลักเมืองจะตั้ง สูงจาก พื้นขึ้นประมาณ 4 เมตรนะครับเราต้อง เดินขึ้นบันได วันๆก็มีประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและประชาชนจังหวัดใกล้เคียงมา สักการะนะครับ จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งก็จะมา สิ่งแรกที่ต้องมาไหว้ก็คือศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านใดมาจังหวัดร้อยเอ็ดก็ มาสักการะได้นะครับ เสาหลักเมืองนะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
เสียแล้วแม่ประดิษฐ์มันเจอปากดอยมันก็เสียไปทำไม ของใส่ตัวนี้
มี ดอกไม้ธูปเทียนสักการะ มื้อนี้มีคนมาสักการะหลายบ่ครับพ่อ
บ่ครับ
<laughs> โอ้มื้อนี้เงียบบ่
ครับ
โอ้ครับครับเป็นบางมื้อเนาะ
เป็นบางมื้อครับ
มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก็ ทางด้านล่างนะครับก็เป็นศาลา พักตากอากาศนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทาง คือบรรยากาศด้านบนบรรยากาศดีมากนะครับอากาศเย็น เราจะเห็นวิวบรรยากาศ ช่วงเย็นอากาศเริ่มเย็นแล้วครับประชาชนก็เยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะมีเจ้าพ่อมเหสัก เจ้าพ่อมเหสักเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ก็จะเป็น มเหสักหลักเมืองภูพลานหานณรงค์นะครับที่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด คลิปหน้าผมก็จะพาไปที่ศาลเจ้าพ่อมเหสัก ที่ตั้งอยู่วัด บุรพาภิราม วัดใหญ่ ก็มีประชาชนนะครับมาพักผ่อน มาให้อาหารปลาอาหารนกนะครับ คือบรรยากาศวันนี้น่าวิ่งมากนะครับลมเย็นสบายแต่ช่วงเย็นร้อนมากครับ มาดูปลานะครับเป็นปลา ที่อยู่ในบึงพลาญชัยนะครับน้องๆเขานักเรียนเขาก็ ให้ครับ
อยากมาเลย
<laughs> เยอะมากเลยครับ
โอ้
บึงพลาญชัยก็เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะ ที่มี น้ำล้อมรอบ ใจกลางก็จะเป็นสวนสาธารณะ ก็จะประกอบด้วย สวนพระศรีนครินทร์นะครับซึ่งมีพระบรมรูปของสมเด็จย่านะครับ ก็ มีอาหารนกนะครับ เป็นจุดที่พักผ่อนหย่อนใจใจกลางเมืองนะครับ ทุกคนมาแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ ในการทำบุญนะครับ ก็จะมีโซนนะครับโซน กีฬา โซน ลีลาศ โซนลีลาศแล้วก็มีศูนย์ฟิตเนสนะครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพ อันนี้ก็ถือว่าคนเยอะนะครับ คือโซนด้านข้างนี้ครับก็จะพาไปดูชมรมลีลาศ ของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็มี พวกที่รักสุขภาพ มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ
5, 1, 5,
เป็นคนหน้าตาสดใสนะครับ
3, 2, 3,
เป็นสวนสาธารณะ น่าจะเป็นติด1 ใน 5ของประเทศไทยนะครับที่มีความสมบูรณ์แบบ สะอาดสะอ้านแล้วก็มี ประชาชนมาให้ความสนใจในการเที่ยวครับ แล้วผมจะพาไปโซนอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนในตำนาน เป็นน้ำตกในตำนาน ทำไมถึงว่าในตำนานนะครับคือสร้างมาไม่ต่ำกว่า50 ปีนะ ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็ก วันนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะ เปิดน้ำให้มันเป็นมีน้ำตกหรือไม่นะ โซนทางนี้ก็เป็นโซนของเด็กนะครับ เด็กเป็นของเล่นเด็ก ครอบครัวเด็กเล็ก ก็มีเด็กจำนวนมากนะครับที่มา เที่ยวนะครับวันจันทร์วันนี้วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 ก็เป็นสิ่งที่ ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดภูมิใจนะครับ กับสวนสาธารณะที่เหมือนปอดนะครับ ปอดของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เข้ามาแล้วก็พักผ่อนร่มเย็นสบายนะฮะ ประชาชนก็มา ออกกำลังกาย ครับ นี่ครับคือสวนในตำนานนะครับ อันนี้เรียกว่าสวนในตำนาน สมัยผมเป็นนักเรียนนะครับ ก็ เคย หลบมาเล่นมาพักที่นี่กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือ พระบรมรูปของสมเด็จย่านะครับ เพิ่งย้ายมาจากสวนศรีนครินทร์เข้ามาอยู่ในบึงพลาญชัย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็ มาสักการะนะครับ ท่านก็นั่งอยู่ พาไปชมน้ำตกในตำนาน มาถึงแล้วครับน้ำตกในตำนานนะครับ เป็นน้ำตกที่ เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์นะครับ ก็รับประกันว่าสร้างมาไม่ต่ำกว่า 50 ปี เพราะว่าผมเป็นเด็ก ก็รู้สึกว่ามันมีมาก่อนแล้วนะครับ จะมีจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่รู้ จระเข้น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีแรดตัวหนึ่ง แรดยังอยู่นะครับ แรดยังอยู่ จระเข้หาย แรดตัวนี้มันนานนานมากครับ นานจนมันจมดิน แรดตัวนี้มันนาน <laughs> แรดในตำนานนะครับตัวนี้ จมดินลงไป ครึ่งตัวแล้ว ครับวันนี้หนุ่มทรงโจรคนร้อยเอ็ดนะครับ ก็พาเที่ยว บึงสวนสาธารณะของจังหวัดร้อยเอ็ด บึงพลาญชัย ปอด จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ครับคลิปต่อไปก็จะพาไปเที่ยวชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัดบุรพาภิราม แล้วก็ศาลเจ้าพ่อมเหสัก ครับ อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้หนุ่มทรงโจรคนร้อยเอ็ดลาไปก่อน สวัสดีครับ